สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการเฉาะมะพร้าว แบบไม่ต้องใช้มีดนะครับผม แต่เราสามารถใช้วัสดุอย่างอื่นที่มีความแข็ง แทนมีดได้นะครับผม เช่น ไม้บรรทัด หินเหล็ก หรือไม้ที่มีความแข็งมีน้ำหนักหน่อยนะครับผม อันนี้เราสามารถเอามาใช้แทน มีดได้เลยนะครับผม ให้เราทุบไปตรงบริเวณนี้นะครับผม บริเวณรอบๆให้เป็นวงกลมตรงนี้นะครับผม ผมจะใช้ไม้บรรทัดในการเฉาะ ขั้นแรกก็ ให้เฉาะตรงที่ ปากกาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ที่ เฉาะตรงบริเวณนี้เลยครับผม ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้องเฉาะบริเวณนี้นะครับผม เอานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม เริ่มเลยครับ และนี่เราก็จะได้มะพร้าวที่เฉาะเรียบร้อยนะครับผม โดยเราไม่ต้องใช้มีดครับผม วันนี้ผมใช้แค่ไม้บรรทัดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปให้ ดียิ่งขึ้นนะครับผมต่อไปผมจะทำคลิปอะไรนั้นเดี๋ยว เพื่อนๆคอยติดตามต่อไปนะครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณ